ตอนนี้กำลัง ต่อขึ้นเครื่องที่ ที่เมืองที่อยู่นะคะเพื่อที่จะต่อไปก็จะต่อ จากเท็กซัสจากเมืองที่อยู่ไปเมืองใหญ่ แล้วก็จากเมืองใหญ่ก็จะไป โตเกียวประมาณสิบ สิบสี่ชั่วโมง แล้วก็จะต่อจากโตเกียวไปกรุงเทพก็ประมาณหกชั่วโมง หลังจากนั้นก็จะรอจนเช้าแล้วก็จะ นั่งเครื่อง กลับบ้านไป นั่งเครื่องประมาณตอนเจ็ดโมง นะคะ ถึงอุบลแปดโมง แล้วก็ต่อจากอุบลไปศรีสะเกษอีก การเดินทางที่ ฉุกเฉินแล้วก็เจ็บปวดที่สุด ใครที่กำลังจะบินนะคะ ขอให้ทัศนวิสัยไม่ค่อยดีเลย ขอให้การเดินทางราบรื่นปลอดภัย ถึงจุดหมายปลายทาง โดยสวัสดิภาพ ไฟลท์ที่สองนะคะ ตอนนี้ก็ รอ บินจากฮูสตันเท็กซัสไป นาริตะคนเยอะมาก เป็น full flight นะคะ จะใช้เวลาเดินทาง สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ จากฮูสตันเท็กซัสไปนาริตะ ประเทศญี่ปุ่น สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้ขึ้นเครื่องนะคะ ขึ้นเครื่องแล้ว จาก ฮูสตันเท็กซัสไป ญี่ปุ่นนะคะ ใช้เวลาบินทั้งหมด สิบสี่ ชั่วโมง รอต่อเครื่องนะคะที่ญี่ปุ่น วันนี้ไฟลท์มาก่อนเวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เลยมาถึงไว นั่งรอตอนนี้รออีกประมาณสองชั่วโมง ตอนนี้คือเหนื่อยมากนะคะ เหนื่อยมากๆ อ่า นั่งไฟลท์มา สิบสี่ ชั่วโมงไม่ได้นอนแม้แต่นาทีเดียว ก็ อ่า ยังไงต้องได้นอน จะขึ้นเครื่องจากญี่ปุ่นไปไทยนี่จะกินยานอนหลับนะคะ
Passengers with small children, please take care that children do not trap their fingers in the armrest, table, seatbelt buckle, or lavatory door.
กำลังขึ้นเครื่องจาก ญี่ปุ่นไปไทยนะคะ เหนื่อยมาก ยังไม่ได้ นอนแม้แต่หนึ่งนาที
Please let us know if you need any assistance.
ตอนนี้มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ประมาณ เอ่อ เที่ยงคืนนะคะ